สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กก่อนวัยเรียนนะครับหรือว่าเด็กเล็ก 2-5 ขวบคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางครม.อนุมัติเงินเยียวยาให้กับเด็กประถมเด็กมัธยมเด็กอาชีวะแล้วก็เด็กมหาวิทยาลัยไปแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เป็นการอนุมัติให้กับเด็กเล็กเงินเยียวยาครับ ต้องประสบกับโควิด -19 ช่วงนี้ก็เลยจ่ายเงินก้อนนี้ให้รายละ 2,000 บาทต่อคนนะฮะคุณผู้ชมจะเป็นเด็กจำนวนทั้งหมดเนี่ย 600,000 กว่าคน คุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกนะฮะว่าจะใช้กรอบวงเงินเนี่ย 1,320 ล้านบาท โครงการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการระบาดของโควิด -19 ช่วยเหลือเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะฮะ 660,318 คนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 18,540 แห่งตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ โดยจ่ายเป็นเงินเยียวยาลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด -19 ให้รายละ 2,000 บาทต่อคน 2,000 บาทต่อคนครม.อนุมัติมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเยียวยาเด็กเล็ก
ก็ อายุ 2-5 ขวบนะคะเด็กเล็กก็คงจะอนุบาลแล้วก็เนอร์เซอรี่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ